ฟิล์ม รัฐภูมิเผยหมดเปลือกปมลูก ลั่นไม่มีเหตุการณ์นั้นไม่มีผมวันนี้ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเกิดประเด็น Talk of the Town ของพระเอกหนุ่มฟิล์ม รัฐภูมิกับเรื่องราวของลูก โดยล่าสุดอี๊ดโปงลาง เผยคลิปเชิญชวนฟิล์ม รัฐภูมิมาร่วมพูดคุย ซึ่งมีบางช่วงบางตอนอี๊ดได้ถามถึงเรื่องปมดราม่า DNA ลูกซึ่งฟิล์ม รัฐภูมิก็ได้ตอบว่าผมไม่เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมา คุณผู้ชมที่ฟังเราอยู่คงคิดว่าเหตุการณ์นั้นผมแย่เลย ที่มีเรื่องราวใหญ่โต ลูกใครว่าตอนนั้น แต่เชื่อไหม พอดีผมรู้อยู่แล้ว ผมไม่เคยทุกข์เลย และผมก็ไม่เคยไปโทษว่าถ้าย้อนเวลาไป ไม่อยากให้เหตุการณ์นี้เกิด มันไม่ใช่ จากเหตุการณ์นั้นทำให้ผมโตขึ้นมาก ทำให้ผมได้ไปเรียนต่อต่างประเทศ ทำให้ผมได้ไปเรียนการตลาด ทำให้ผมเรียนจบปริญญาโท ทำให้ผมมีเพื่อนฝรั่ง ทำให้ผมมีธุรกิจเยอะแยะมากมาย ผมไปอยู่เกือบสองปี เพราะผมถูกพักงานสองปี เพราะมันไม่มีอะไรทำ ถ้าหากไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ผมก็คงไม่มีวันนี้ ผมก็คงร้องเพลง เล่นละครอยู่ ไม่มีอะไรสำรอง ถ้าเกิดผมไม่มีวันนั้น ถ้าผมประมาทกับชีวิต โควิดเกิดขึ้น ผมคงไม่มีเงิน ดูแลพ่อแม่ผม ผมรู้สึกโคตรดีที่เจอเหตุการณ์แบบนั้นไม่มีอะไรอยากย้อน มันเป็นเหตุการณ์ที่ดีทั้งหมด และเราก็อยู่กับความถูกต้องเสมอ โดยปัจจุบันฟิล์มเผยว่าทำธุรกิจอาหารเสริมความงามคอสเมติก เปิดสถาบันรับเทรดหุ้น สอน motivate คอร์สต่างๆ นำเข้าอุปกรณ์การแพทย์ แมส เจล แอลกอฮอล์ล้างมือ ทำ production ผลิตละคร รายการส่งช่องต่างๆ ธุรกิจที่กำลังจะกลับมาเปิด คือทำทัวร์ เปิดมา สิบ ปีแล้ว แต่โดนโควิดไป ก็น็อกเหมือนกัน ตอนนี้จะกลับมาแล้ว ทำธุรกิจมาเยอะ เจ๊งเยอะกว่า เรื่องปกติ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ